สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสำหรับกฎหมายกับอาจารย์ดวงเด่นในวันนี้นะคะ เรามาท่องศัพท์ในกลุ่มพนักงานอัยการครั้งที่หนึ่งกันเถอะค่ะ ตามมาเลย สำหรับกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นองค์กรและตำแหน่งของอัยการนะคะ ในส่วนนี้จำเป็นจะต้องจำชื่อองค์กรและตำแหน่งแม่นๆ มีคำศัพท์น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง องค์กรอัยการ ใช้คำว่า Public Prosecutor Organization อัยการสูงสุด Attorney General สำนักงานอัยการสูงสุด Office of the Attorney General พนักงานอัยการ Public Prosecutor ส่วนราชการ State Agency ทั้งหมดนี้เป็นคำนามค่ะ ข้อสังเกตของการแปลคำว่าองค์กรหรือองค์การ ใช้คำว่า organization organization แปลว่าองค์การนะคะ แต่ในความหมายพิเศษนี้จะแปลว่าองค์กรนะคะ สำหรับอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าอัยการสูงสุด เราใช้คำว่า Attorney General General มีความหมายพิเศษนะคะ นอกเหนือจากถ้าเป็น adjective general จะแปลว่าทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำนาม general แปลว่าตำแหน่งสูงสุดในองค์กรนั้นๆนะคะ ฉะนั้น Attorney General แปลว่าอัยการสูงสุด และให้ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ในคำว่า attorney และ general ในตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ สำหรับในส่วนของสำนักงานให้จำไว้เสมอว่า office office แปลว่าสำนักงานนั่นเอง และแน่นอนค่ะ public prosecutor public prosecutor เขียนให้ถูกต้องค่ะ พนักงานอัยการนั่นเอง ส่วนต่อไปคือกริยาและนามที่เป็นอำนาจหน้าที่นะคะ ของพนักงานอัยการ ซึ่งสามารถดูได้จากข้อสอบเก่านะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีคำที่น่าสนใจได้แก่คำว่าฟ้อง หรือสั่งฟ้องในคดีอาญา ใช้คำว่า prosecute prosecute การสั่งฟ้องคดีอาญา ในส่วนของคำนามจะใช้คำว่า the issuance of prosecution order ส่วนถ้าเป็นคำกริยาจะใช้ verb to issue issue แปลว่าสั่งหรือออกนะคะ จึงได้ว่า issue a prosecution order การสั่งไม่ฟ้องนะคะ ในส่วนของกลุ่มคำนามใช้คำว่า the issuance of non-prosecution order ในขณะที่ถ้าเป็นกริยาก็จะเปลี่ยนจาก issuance เป็น issue เช่นกันเป็น issue a non-prosecution order แปลว่าสั่งไม่ฟ้อง ดังนั้นคำสั่งไม่ฟ้องในภาษาอังกฤษของกลุ่มนี้จะใช้คำว่า a non-prosecution order แปลว่าการสั่งไม่ฟ้อง ในขณะที่การสั่งฟ้องคดีจะใช้คำว่า a prosecution order ต่างกันตรงที่ถ้าไม่ฟ้องจะมี non n o n อยู่ด้านหน้า ส่วนถ้าเป็นการฟ้องจะไม่มี non นั่นเองค่ะ ความเป็นอิสระ independence บทบาทของพนักงานอัยการ roles of public prosecutor กริยาที่ใช้กลุ่มคำว่าสอบสวน ใช้คำว่า investigate คำนี้เคยออกข้อสอบแล้วนะคะ investigate สอบสวน คำคำเมื่อกี้เป็นคำกริยา ต่อไปเป็นคำนามค่ะ การสอบสวน investigation investigation เริ่มต้นฟ้องคดีอาญา ใช้คำว่า initiate a criminal case กระทำความผิดอาญา ใช้กริยาว่า commit a crime การส่งผู้ร้ายข้ามแดน ใช้คำว่า extradition สิทธิมนุษยชน ใช้คำว่า human rights ข้อสังเกตนะคะ กลุ่มคำนาม ความเป็นอิสระ ใช้คำว่า independence ลงท้ายด้วย ence นะคะ นี่คือข้อสังเกตของคำนาม ส่วนคำว่าสอบสวนกับการสอบสวน สังเกตให้ดีนะคะ คำว่าสอบสวนเนี่ย จะใช้คำว่า investigate เพราะเป็น verb นะคะ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตัวตัดตัว e ออก แล้วเติม ion ลงไป จะทำให้กลายเป็นคำนาม ในส่วนนี้จะกลายเป็น investigation การสอบสวนซึ่งเป็นคำนามทันที ในขณะที่กริยากลุ่มที่ใช้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ที่แปลว่าเริ่มต้น ใช้คำว่า initiate และกระทำความผิดหรือกระทำผิด เราจะใช้คำว่า commit และมักใช้คู่กับ commit a crime ส่วนคำว่า extradition เป็นคำนามแปลว่าการส่งผู้ร้ายข้ามแดน และสุดท้ายคือ สิทธิมนุษยชน human rights ซึ่งคำว่า rights จะต้องเติม s เสมอค่ะ การทุจริตใช้คำว่า corruption อาชญากรรมข้ามชาติ ใช้คำว่า transnational organized crimes การค้ามนุษย์ human trafficking การฟอกเงิน money laundering อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ economic crime การรอการกำหนดโทษ การรอการกำหนดโทษโดยมีการคุมประพฤติ ใช้คำว่า probation อีกเซตหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ออกข้อสอบบ่อยมาก คือกลุ่มของกฎหมายอาญาระหว่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่จะออกการแปลหรือออกการอ่านเพื่อทำความเข้าใจนะคะ International Criminal Law คือกฎหมายอาญาระหว่างประเทศนะคะ จะมีความผิดในฐานต่างๆ ดังนี้ ในส่วนของอาชญากรรมระหว่างประเทศเป็นคำรวมนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษว่า international crimes อาชญากรรมสงคราม war crime อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ crimes against humanity อาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ crime of genocide ความโหดร้ายป่าเถื่อนที่ส่งผลอย่างกว้างขวาง mass atrocities ศาลอาญาระหว่างประเทศ The International Criminal Court ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ The International Court of Justice สหประชาชาติ The United Nations หรือ ยู เอ็น คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ The ยู เอ็น Security Council ดำเนินคดีหรือลงโทษทางอาญาที่เราเจอไปแล้วนะคะ ใช้คำว่า prosecute เป็น verb นะคะ ส่วนถ้าเป็นคำนาม prosecution แปลว่าการดำเนินคดีอาญา ในประเทศใช้คำว่า expel เป็น verb นะคะ กระทำทรมานใช้คำว่า torture ซึ่งคำว่า torture สามารถเป็นได้ทั้งกริยาและคำนามค่ะ ข่มขืนกระทำชำเราใช้คำว่า rape และก็ใช้คำว่าการข่มขืนกระทำชำเราด้วยคำเดียวกันค่ะ rape สำหรับคำว่า rape เป็นได้ทั้งคำนามและกริยาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจะเป็นกลุ่มขององค์ประกอบในการกระทำความผิดทางอาญานะคะ คำแรกเลย องค์ประกอบภายใน หรือองค์ประกอบทางจิตใจในทางอาญา ใช้คำว่า criminal state of mind หรือภาษาละตินใช้คำว่า mens rea ต่อไปค่ะ เจตนา intent เจตนาธรรมดาใช้คำว่า general intent เจตนาพิเศษใช้คำว่า specific intent ประมาทใช้คำว่า recklessness ประมาทเลินเล่อใช้คำว่า negligence เจตนาโอนใช้คำว่า transferred intent ความผิดเอ่อผิดหรือที่มีความผิดเป็นคุณศัพท์ใช้คำว่า guilty โดยเจตนาเป็นกริยาวิเศษใช้คำว่า intentionally และสุดท้ายค่ะ จงใจใช้คำว่า willful เป็นคุณศัพท์นะคะ ส่วนขยายทั้ง สาม แบบนี้จะมีความแตกต่างกันค่ะ สำหรับในส่วนของคำว่าคุณศัพท์นั้นแน่นอนถ้าเป็น guilty จะใช้ในส่วนของการขยายคำนามหรือตามหลัง verb to be นะคะสำหรับ intentionally ซึ่งเป็น adverb หรือกริยาวิเศษ อันนี้จะทำหน้าที่ขยายกริยาค่ะ ซึ่งจะวางแตกต่างกันไปคำต่อไปค่ะจะเป็นกลุ่มตัวคนที่เกี่ยวกับผู้ร่วมกระทำความผิดหรือผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ ใช้คำว่า accomplice accomplice ตัวอย่างเช่น Mister John was convicted as an accomplice to murder. Mister John ถูกพิพากษาว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น คำต่อไปค่ะ ผู้สนับสนุน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า accessory ตัวอย่างเช่น In common law, an accessory could not be found guilty unless the actual perpetrator was convicted. ในระบบกฎหมาย common law ผู้ผู้สนับสนุนไม่อาจถูกพิพากษาว่ามีความผิด หากผู้กระทำความผิดที่แท้จริง ไม่ถูกพิพากษาว่ามีความผิดจริง สำหรับคำศัพท์เซตอัยการนะคะ ก็ในกลุ่มแรกก็ขอจบการ present เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย